บ้านบึงน้ำใสใต้ หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นแหล่งปลูกฝรั่งที่สำคัญของจังหวัด มีพื้นที่ปลูกประมาณ 525 ไร่ ซึ่งการทำสวนฝรั่งสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเกษตรกรต่อปีดีพอสมควร รวมทั้งยังมีผลผลิตออกจำหน่ายตลอดปี ทำให้เกษตรกรในพื้นที่มีแนวโน้มและความนิยมปลูกมากขึ้น เกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งจึงเกิดการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ฝรั่ง หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ เพื่อลดต้นทุนการผลิต พร้อมกับสร้างโอกาสสู่เกษตรปลอดภัยและเชื่อมโยงตลาด โดยกลุ่มมีการแต่งตั้งคณะกรรมการพร้อมทั้งการแบ่งบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน มีการบริหารงานที่โปร่งใส และมีความสามัคคีของสมาชิกที่พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ จึงเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินงานให้แปลงใหญ่ฝรั่ง หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ มีความแข็งแกร่ง การดำเนินโครงการประสบความสำเร็จและยั่งยืน การมีส่วนร่วมของกลุ่มเกษตรกร ภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษา และการแบ่งบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนตามความเหมาะสม ส่งผลให้เกิดความร่วมมืออันดี รวมถึงประธานกลุ่มเป็นผู้ที่สามารถบริหารจัดการกลุ่มเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างแรงจูงใจให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงสื่อสารข้อมูลต่างๆ อย่างชัดเจน จึงเกิดความสัมพันธ์ที่ดีและบรรยากาศการทำงานที่ดี ส่งผลให้การดำเนินงานของโครงการแปลงใหญ่ประสบความสำเร็จและยั่งยืน ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่ฝรั่ง หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นดังนี้ กลุ่มเกษตรกรมีการจัดตั้งเป็นแปลงใหญ่ฝรั่ง หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ และเป็นแหล่งผลิตฝรั่งกิมจูคุณภาพดีและปลอดภัยต่อผู้บริโภค สมาชิก 60 ราย พื้นที่จำนวน 525 ไร่ มีเงินทุนหมุนเวียนประมาณ 1,173,000 บาท สามารถผลิตฝรั่งกิมจูคุณภาพดีออกจำหน่ายปีละ 2,625 ตันต่อปี เกิดวิสาหกิจชุมชนฝรั่งแปลงใหญ่ หมู่ที่ 10 ตำบลบ้านมะเกลือ และเกิดกองทุนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 5,600,000 บาท